สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงรถรุ่น GXZ 360 แรงม้านะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองดักน้ำกัน ที่เฮียฮงเคยบอกไว้ในคลิปต้นๆนะครับ EP ต้นๆว่ากรองดักน้ำรุ่นนี้ราคาไม่แพง 300 บาทเองนะครับ เปลี่ยนตัวนี้แล้วจะทำให้รถ ประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญ ตอนนี้ตำรวจตั้งด่านเกี่ยวกับควันดำเยอะมากเลย ถ้าท่านไม่เปลี่ยนกรองตัวนี้จะทำให้รถบรรทุกของท่านเกิดควันดำนะครับ ทีนี้จุดมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมขอเชิญช่างหน่อยครับช่างครับจุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ครับ
กรองดักน้ำโอเค
ใช่ครับดำ
ถอดเลยครับช่าง ใช้ไปแล้ว 40,000 กิโลนะครับ ค่อนข้างดำบรรทุกรุ่นนี้จะเปลี่ยนไม่ยาก
ไม่ยาก
เพราะว่ากรองจะอยู่ด้านนอก วิธีการก็ใช้เครื่องมือพิเศษ ขันออก
ใช่ครับ
ปล่อยน้ำมันออกแล้วเดี๋ยวถอดกรองกันนะครับ อันนี้กรองดักน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูว่า 40,000 กิโลเมตรผ่านไปแล้ว สีของใหม่กับของเก่าจะแตกต่างกันอย่างไร เราต้องเดรนน้ำมันออกก่อน
ใช่ครับ
โอเค
ทุกรอบครับ
ตอนนี้อยากให้เปลี่ยน ทุกๆ 40,000 โล เพราะว่า ด้านนอกตอนนี้ตำรวจมีการตั้งด่าน จับรถบรรทุกควันดำเยอะ ถ้าเกิดควันเราดำปุ๊บเราจะโดนปรับ เราเปลี่ยนไส้กรองตัวนี้จะช่วยให้ควันไม่ดำนะครับ
ให้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งครับเพราะว่าถ้ามันเต็มปุ๊บมันจะหกออก
โอเค โอ้โห 40,000 กิโล นะครับ ขอโทษนะครับช่าง เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดู ทำไมควันถึงดำนะครับ เพราะว่ากรองมันเริ่มตันแล้วนี่ครับว้าวว้าวว้าวโทษครับ นี่ครับ เราเทียบให้ดู ระหว่างกรองที่ใช้มาแล้ว 40,000 กิโลกับกรองใหม่
ครับ
นะ และที่สำคัญ ตันมากเลย
ดำครับ
นะครับดำมาก แล้วน้ำหนักเยอะด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้าเทียบกันเลยนะฮะ ตัวนี้จะเบา อันนี้จะหนัก เพราะว่ามันตัน น้ำมันมันเลยตกค้างในกรองเยอะ นะครับ
ให้เหตุผลคือเร่งไม่ออกกินน้ำมัน
ใช่แล้วทำให้เกิดควันดำ แล้วจะทำให้โดนตำรวจจับ
ใช่
ถ้าเปลี่ยนไส้กรองดักน้ำนะครับ ใหม่ๆ เครื่องยนต์เผาไหม้ดีๆ จะไม่มีปัญหาเรื่องควันดำนะครับ ทีนี้เราก็จะประกอบไส้กรองใหม่เข้าไปนะครับ
ครับ
อย่างที่ยงบอกทุกครั้งนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนโอลิง
อันนี้เนี่ยเหตุผลคือเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะไม่ตรงร่องมันจะบวมออกตัวนี้บวมออก
โอเค ช่างถอดเลยครับ ให้ลูกค้าดู
เนี่ยมันจะบวม
O-ring เดิมก็หมดอายุแล้ว
ใช่ครับแตกต่าง
นี่ครับ อันนี้ O-ring ที่ใช้งานแล้วมันจะเกิดการคลายตัวและหลวมแล้ว
ใช่มันจะโตกว่าตัวนี้
มันบวมนะครับมันบวมฉะนั้นควรจะต้องเปลี่ยน
ตัวใหม่ บวมออกใช่ครับ
O-ring ใหม่ทุกครั้งช่างเชิญครับ อันนี้ผมก็
เนี่ยครับพอเปลี่ยนปุ๊บมันจะรัดแน่นเลยพอดีเลย
เก็บเลย นี่ฮะให้กล้องแพนดูหน่อยนะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บนะครับ O-ring ก็จะเข้าอยู่ในร่องแนบสนิท
ใช่
อย่างที่เคยบอกใน EP ที่ผ่านๆมานะครับถ้า O-ring ตัวนี้ไม่สนิท จะทำให้ระบบอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์
ใช่ครับ
สตาร์ทไม่ติดหรือวิ่งไประดับนะฮะ O-ring นี่เป็นปัจจัยสำคัญมาก โอเคเชิญครับช่าง ประกอบกล้องใหม่เลยครับ แหมพอเปลี่ยนกรองใหม่แล้วใสเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใหม่เลยนะครับ ข้อควรระวังก็คือเสื้อไส้กรองดักน้ำตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ต้องใช้แรงขันที่ ได้มาตรฐานและที่สำคัญ ต้องใช้เครื่องมือขันกรองเท่านั้น นะครับห้ามใช้สายพาน
ครับ
หรือห้ามใช้มือเปล่าๆแรงขันจะไม่ได้นะครับต้องใช้ประแจพิเศษเครื่องมือขันกรองเท่านั้นข้อควรระวังนะครับ ทีนี้เราก็จะ ไล่น้ำมันเข้าระบบ
ใช่ครับ
นะฮะเป็นที่เรียบร้อย
ครับเสร็จเรียบร้อย
นะครับนั้นผมก็ไม่รบกวนช่างแล้ว
ครับ
เดี๋ยวช่างไล่น้ำมันต่อนะฮะ
ได้
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามคลิปเฮียฮงด้วยนะครับหรือถ้าท่านใดอยากให้เฮียฮงถ่าย10ล้อรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างนะครับหรืออยากจะให้เฮียฮงเปลี่ยนไส้กรองดักน้ำให้ก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ